ดูการประกอบเบ็ดครับ นี่อันนี้ประกอบเสร็จแล้ว
เนี่ยพูดเราไปยัง
ยัง
ประกอบเสร็จแล้ว กำลังใส่เอ็น
เสียบ
นี้
แล้วใครไปรับโอ๊ตล่ะ ใครไปรับโอ๊ตอ่ะ
นี่
นี่เบ็ด
นะ
กำลังจะไปส่งมันยา
เออ
ยังเลย นั่งไหนรถโดยสารมาว่าแล้วตู้มี ทำไม มอไซค์ยักจะเอายังไงก็ไม่เห็นบอกเห็นไหนหรือเอาลงเลย
มึงไม่ถามเขาอ่ะ
เออ บางทีแกก็ลืม
เขาอยู่มึงก็ไม่ถามนี่
ไปไปหัวขับ
เดี๋ยวเดี๋ยวพรุ่งนี้มึงก็ได้ยกลงอีก
เต็มแล้วใช่ไหม ต่อ ต่อเสร็จเรียบร้อย พี่ไก่ก็ไปใช้ได้นี่ไม่ใช้ได้
เก็บไปเลยเก็บไปใช้เผื่อบางทีอันนี้มันนั่นไงแล้วก็เปลี่ยนใหม่เปลี่ยนใส่ของใหม่
ไม่ใช้เลย หืม
ผมเยอะแยะ
เอาไปใช้เลย
เปลี่ยนก็เปลี่ยนตัวนี้ก็ได้กลับเอาตัวนี้เอาไว้ล่างเอาข้างด้านในเอาไว้ กลับเอ็น อันนี้มันจะซีดก่อน แต่จานมันมันใช้ไม่หมดม้วนหรอก
อืม
หมดตะปูหรอก
ซีดแล้วก็ทิ้งไปเลย
ฮะ
ซีดมันนั่งก็ทิ้งไป ใช้ไม่ได้ก็ทิ้งไปก็เอาใหม่
มันเปื่อยยากเห็น
เอาเลย อะไรเอาเลย
อืมอืม
เรื่อง
โดนตี
ทีนี้เราก็ใส่ตุ้มไปเลยใช่ไหม แล้วเอาตัวแล้วก็เอาตัวนั้นมาแล้วก็มาใส่เบ็ดแล้วก็ต่อได้เลยจบ ใช้ได้เลย
แต่ถ้าเนี่ยมันไม่แน่มันทิ้งเบ็ดมันอาจจะง้างเพราะเบ็ดมันตาเล็ก
ใช่เบ็ดมันเล็ก ซื้อใหม่ก็ได้ซื้อใหญ่กว่านี้ เอา
ใช่ไม่เป็นไรหรอกใช้เอ็นตัวนี้ก็ได้
เอา เอามาไว้สองอันไง ซื้อมาสองอัน
ก่อนผมมาใช้เบ็ดอันนี้เบ็ดกล่องอันนี้มันเล่นแบบนี้ก็ อันนี้เรามันจะมีสองอย่างที่เราผูก
อันนี้ห้าสิบบาทอันนี้เบอร์สิบ ใช่ไหมนี่นะที่มันเขียนไว้เนี่ย
อืม อืม
สามสิบบาทเองไม่แพงหรอก
แต่ผมผมใช้เบอร์สิบเอ็ด
ใช้เบอร์สิบสองไปเลย เบอร์สิบสอง เดี๋ยวก็ออกทะเล
เนี่ยถ้ากลัวนะใหญ่กว่านี้หน่อยอะดีใหญ่กว่านี้อันนี้มันตีไม่ได้ไม่ไกล
นะ เหรอ
อืม
งั้นเอามาใหม่
แต่ตัวเนี้ยมันจะไกลหน่อย
ได้แล้วใช่ไหมจะใหญ่กว่านี้อีกได้ไหม
ได้
เออ
แต่ไซส์เนี้ยกำลังดี
โอเค เอาไซส์ใหญ่มาอันนี้ก็เก็บไว้
นี่กี่กรัมอ่ะยี่สิบกรัม
อันนี้ ใครอยากได้ก็เอาไว้นะ
อันนี้ยี่สิบกรัม
เดี๋ยวมีคนอยากได้ ใคร อยากชอบอันเล็กก็เอาเล็กไป
เรื่องนะ เวลา
เออสามสิบเนาะสามสิบกรัมเนาะ สี่สิบกรัมเนาะ โอเค
แต่ถ้าจะตกลำตกเหยื่อ
จบแล้ว